หลังจากที่กทม.ปิดสนามหลวงเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และจะเปิดใช้ในวันที่ 9 สิงหาคมที่จะถึงนี้คณะกรรมการปรับปรุงหลักเกณฑ์การใช้พื้นที่สนามหลวงแสดงความเห็นเบื้องต้นว่าใช้เฉพาะจัดงานราชพิธีและงานรัฐพิธีเท่านั้นนอกจากนี้จะเปิดให้ประชาชนนั่งเล่นเดินเล่นและขี่จักรยานได้แต่ไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมที่เคยทำเช่นเล่นว่าวเล่นหมากรุกเล่นตะกร้อและห้ามชุมนุมทางการเมือง ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าแนวคิดของคณะกรรมการดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งที่ควรจะใช้สนามหลวงให้เกิดประโยชน์ต่อความสัมพันธ์ของคนในสังคมหรือไม่เราควรจะพัฒนาและใช้สนามหลวงไปในทิศทางใด
คุณจิตรกรครับผมเข้าใจว่าสนามหลวงเนี่ยไม่ใช่สวนสาธารณะเนี่ยผมเข้าใจถูกหรือผิด
ไม่ใช่แน่นอน สนามหลวงเป็นที่โล่งๆกลางวันร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นสวนสาธารณะมันควรจะมีต้นไม้ร่มรื่นมีสวนหย่อม
อืม
มีบึงน้ำ
อืม อืม
มีถนนให้เดินให้ปั่นจักรยานอย่างสะดวก แล้วก็ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ตลอดเวลา
พอคุณพูดทำให้ผมเห็นเลยว่าต่างกันกับสวนลุมพินี
โอ้ไม่เหมือนกันเลย
ต่างกันกับสวนจตุจักร
ใช่ครับ
แล้วก็ต่างกันกับสวนเบญจศิริหรืออะไรต่ออะไรพวกนั้นตกลงแล้วถ้าอย่างนั้นสนามหลวงเนี่ย มีมาอย่างไงแล้วมีไว้เพื่ออะไร
ตอนรัชกาลที่1เนี่ยไม่ได้เรียกว่าอะไรทั้งสิ้น แต่ลักษณะการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ใช้สำหรับงานถวายพระเพลิงพระบรมศพและพระศพเจ้านายและพระมหากษัตริย์
อืม
ประชาชนทั่วไปก็เลยเรียกว่าทุ่งเล็กๆหน้าวังเนี่ยเรียกว่าทุ่งพระเมรุ
คุณใช้คำว่าทุ่งเล็กๆหน้าวังแสดงว่าไม่ใช่ใหญ่โตเหมือนในปัจจุบันนี้
ครับ ไม่ใหญ่โตแล้วก็ไม่ได้ปรับสภาพเป็นแบบนี้เพราะเมื่อก่อนเราสัญจรกันทางน้ำ
อืม
ไม่มีใครผ่านไปดูไปเห็นหรอกจะใช้งานทีก็มาปรับที่กันทีหนึ่งมาถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยพระองค์ท่านรู้สึกว่าที่ประชาชนเรียกว่าทุ่งพระเมรุเนี่ยดูว่ามันเป็นพื้นที่เฉพาะงานอวมงคล
อืม
ท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เรียกว่าท้องสนามหลวง
แล้วใครล่ะที่มาปลูกต้นไม้ล่ะคุณบอกว่าสนามหลวงคือที่โล่งๆไม่มีต้นไม้
พอถึงรัชกาลที่5เนี่ยมีการยุบยกเลิกวังหน้า
อืม
ก็เลยขยายพื้นที่จากครึ่งหนึ่งเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่รูปไข่กว้างใหญ่อย่างปัจจุบัน
อืม อืม
พระองค์ท่านโปรดให้ตัดถนนโดยรอบและปลูกต้นมะขามให้ร่มรื่นเหมือนถนนในต่างประเทศในยุโรปที่พระองค์ท่านเสด็จไปเห็น
อ๋อ ตกลงไอ้บริเวณที่ปลูกมะขามทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ในที่สุดก็เลยมีตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์
ใช่เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยต้องการให้เกิดความร่มรื่นและต้องการให้เกิดกิจกรรมทีนี้กิจกรรมเนี่ยไม่ได้มีแต่พระราชพิธีประชาชนทั่วไปก็เข้ามาใช้ประโยชน์ได้นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ผมจำได้ว่าตอนเรียนธรรมศาสตร์เมื่อปี 2511 12 13 14 ตอนเรียนปริญญาตรี
ยังไม่เกิดเลย
คุณยังไม่เกิด ผมเดินไปเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้ยพ่อค้าแม่ขายจะซื้อกันคุณลองนึกถึง
ผมเคยมาจากบ้านนอกนะ ความใฝ่ฝันหนึ่งที่อยากมาเห็นเลยคือตลาดนัดสนามหลวง
เขาเรียกตลาดนัดสนามหลวง
ครับ
มีของขายผู้คน หลากอาชีพมาเดินรอบสนามหลวงหนึ่งเนี่ยโอ้โหเหนื่อยพอดีเลยดูของได้ครบ
ครับ ครับ
พอข้ามถนนไปฝั่งศาล
ครับ
จะมีหนังสือเก่า
ตลาดหนังสือเก่าโดยเฉพาะเลย
ผม
มีแต่หนังสือเท่านั้น
ใช่แล้วผมเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะไปนั่งดูเขาเล่นว่าว
ครับ
ที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งมันจะมีรูปแบบว่าวสวยๆสีสันแปลกเต็มไปหมดเลยและบางทีมีการแข่งกันจุฬาปักเป้าเขาเรียกว่ากัดว่าว
อ๋อ นั่นแหละเป็นประเพณีของไทยเลย
และมันเป็นภาพติดตาของคนที่เวลานึกถึงท้องสนามหลวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เอาภาพกิจกรรมที่ประชาชนมาเล่นว่าวเป็นฤดูกาลเนี่ยนะครับเผยแพร่ออกไป
เด็กๆเนี่ยไปดูเขาเล่นว่าวกลับไปเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าทำว่าวทำยังไงไปหาหนังสือมาดูมาอ่าน
ครับ
ทำว่าวประกวดประชันกัน
ครับ
ในที่สุดก็มีว่าวลักษณะต่างๆนอกจากปักเป้า จุฬา
เด็กๆก็ว่าวกระบอกกัน
ว่าวงู ว่าวอะไรต่อมีอะไรมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งที่ทำให้สามัญชนก็ดี
<laughs> ครับ ครับ
เจ้านายก็ดีได้มีความสัมพันธ์ใช้พื้นที่ร่วมกัน
ครับ
โอ้ฟังดูก็ดีคุณรู้ไหมว่าบริเวณใกล้ๆธรรมศาสตร์หน้าพิพิธภัณฑ์
ครับ
มีสนามตะกร้อ
เป็นที่ตั้งวงตะกร้อผมไปดูตะกร้อลอดบ่วงโอ้โหกว่าเขาจะเตะขึ้นเข้าไปในบ่วงได้นี่เขาใช้ความพยายามแล้วสามัคคีกันทั้งวงเลยนะ
แล้วคุณเคยเห็นตะกร้อวงไหม
ครับ
คุณรู้ไหมว่า ตอนผมจบธรรมศาสตร์จบปริญญาโทธรรมศาสตร์ไปเรียนต่อที่ปริญญาเอกที่มหาลัยสแตนฟอร์ด
ครับ ครับ
มีสัมมนางานสัมมนาใหญ่สัมมนาหนึ่ง Professor สแตนฟอร์ดได้ present paper เขาบอกว่าเขามาทำวิจัยในประเทศไทย
เรื่องอะไร
และเขามีความภาคภูมิใจมากว่าประเทศไทยมีกีฬาคือตะกร้อ
ครับ
เขาวิเคราะห์อย่างนี้ เขาบอกว่ามันเป็นกีฬาที่บอกถึงใจและวัฒนธรรมของคนไทยที่งดงาม
ไม่ใช่ตะกร้อหน้าเน็ตที่ฟาดกันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ไม่ใช่เป็นตะกร้อวง
ครับ
เขาบอกว่า จุดประสงค์ก็คือต้องการให้ลูกตะกร้ออยู่บนอากาศนานที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
แต่ละคนก็จะต้องพยายามเตะตะกร้อเพื่อให้ คนอีกฝั่งหนึ่งรับง่ายที่สุด
ครับ
เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ละคนก็จะแสดงฝีไม้ลายมือ
อืม
ที่จะเตะไม่ให้หลุดออกไปจากวง
พูดง่ายๆว่าทุกคนช่วยกันเลี้ยงลูก
ช่วยกันเลี้ยงลูก
ให้อยู่กลางอากาศ
และทุกคนก็จะเล่นทีท่าบางคนก็ศอกหลัง
ครับ ใช่
บางคนก็เข่าบางคนก็มง
ลีลาก็จะเยอะมากบางทีก็ทำแขนเป็นบ่วงอย่างนี้แล้วเอาเข่าเตะ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็หัวโขกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เขาบอกว่ามัน เขานักมนุษยวิทยาเขาบอกว่ากีฬานี้สะท้อนว่าวัฒนธรรมของไทยนั้นงดงาม
มาวิจัย ครับ
ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมที่ชิงดีชิงเด่นหรือพยายามจะห้ำหั่นคนอื่น
ห้ำหั่น แล้วเขาก็ยังใช้เป็นพื้นที่เล่นกระบี่กระบองด้วยนะ ปี2 ปีที่ผ่านมาผมยังเคยแวะไปดูไม่ใช้เล่นกระบี่กระบองได้
การแสดงล่ะสนามหลวง
ก็เคยมีโขนพระราชทานนะครับมีทั้งโขนวังหน้ามีทั้งโขนวังหลวงมาจัดแสดงเพื่อให้เป็นมหรสพสำหรับชาวพระนคร
ตกลงสนามหลวงก็มี concept หรือมีแนวคิดที่เป็นลาน
ครับ
ที่ทำกิจกรรมทั้งพระราชพิธี
รัฐพิธีตางๆครับ
และ รัฐพิ่ธีและสามัญชนก็จะใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันก็คล้ายๆ
และไม่ตัดขาดจากกันนะครับเวลามีพระราชพิธี ประชาชนก็จะมาเฝ้าดูด้วยความตื่นตาตื่นใจด้วยความเทิดทูนหรืออย่างมีพระราชพิธีแรกนาขวัญอย่างเงี้ยนี่คือการบรรจบพบกันของพระเจ้าแผ่นดินกับประชาชนเลยนะมันกำลังจะเริ่มฤดูการทำนาท่านก็หว่านเมล็ดพันธุ์มงคลประชาชนก็มาเก็บมาดูว่าการคาดการณ์ทำนายว่าน้ำปีนี้จะเป็นยังไง เรามาเจอกันที่ท้องสนามหลวง
คล้ายๆกับในยุโรปนะคุณ <coughs> ยุโรปในเมืองเก่าๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะมีที่เขาเรียกว่า square
ครับ
แต่ไม่เหมือนสยามสแควร์นะสยามสแควร์ไม่มีพื้นที่ใช้สอย
เอาแต่มันชื่อสยามสแควร์นะ
เราก็ดัดจริตไปชื่อเหมือนเขาอะ <laughs> แต่ square เนี่ยคือพื้นที่เป็นลานกว้าง
อืม
แล้วก็ใช้สำหรับคนเนี่ยที่จะมา มีการละเล่นพื้นบ้าน
ครับ
อย่างเช่นในยุโรปหลายแห่งเขาก็มีดนตรี3ชิ้นหรือ4ชิ้นมีไวโอลินมี
อื ม
quartet อะไรต่ออะไรมาเล่นกัน3ชิ้น4ชิ้น
ครับอืม
ผมเดินใน square แทบทุกเมืองเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นที่รื่นรมย์มีการแสดงมีกีฬาพื้นบ้าน
ครับ
ดูแล้วมันก็สอดคล้องกับประเพณี
ครับ
แต่ก็เลยนึกเสียดายเหมือนกันและคุณรู้ไหมว่า square ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะใช้ สำหรับการชุมนุมทางการเมือง
ครับ
คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยเป็นของไม่ดีเสียทั้งหมด
ต้องมาขู่กันจะเผาบ้านเผาเมืองตั้งป้อมค่ายมีไม้ไผ่แหลมหลาวป้องกัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
การชุมนุมทางการเมืองที่สงบ ปราศจากอาวุธ ไม่ดันทุลัง
ครับ
มาบอกคนทั้งบ้านทั้งเมืองให้รู้ว่า
ต้องการอะไร
ต้องการอะไรมีปัญหาอะไรจบ
เรียกร้องอะไร
เรียกร้องเสร็จก็กลับบ้าน
อืม
เป็นไปตามพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเหมือนกันต่างประเทศก็เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ลานพวกนี้ก็จะใช้ประโยชน์ในการชุมนุมอย่างสงบ
ครับ
เป็นลานที่ให้ประชาชนแสดงความเห็น
อืม
หาเสียงทางการเมืองก็ขึ้นพูดได้พูดเสร็จก็กลับบ้านกัน
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็เกิดความงดงาม
ท้องสนามหลวงก็เคยใช้ตั้งแต่เหตุการณ์ 14 ตุลา พอใช้ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันก็เลยใช้กันมาตลอด แล้วตอนเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยมีผู้เสียชีวิต มีพระมหากรุณาธิคุณให้จัดงานพระราชทานเพลิงแก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
ที่สนามหลวง
แต่ว่าย้ายมาใช้ทางทิศเหนือ เวลามีงานออกพระเมรุงานพระบรมศพหรือพระศพเนี่ยจะใช้ด้านทิศใต้
โอ้ก็เป็นการใช้พื้นที่ที่รู้จักใช้อย่างงดงาม
ครับ แบ่งปันกัน
รู้จัก แบ่งปันพื้นที่และมีการเคารพ
ครับ ครับ
พระมหากษัตริย์
ครับ
ดูแล้วงดงามมาก
แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเพลิงศพด้วย
ตกลงถ้า สนามหลวงจะทำอย่างกทม.ปัจจุบันนี้ ผมเองก็ชักหนักใจ
และทำไมอาจารย์ต้องกลุ้มใจถ้าเขาจะใช้ประโยชน์แบบนี้ เขาต้องการให้มันเป็นสนามสวยๆหญ้าไม่พัง แล้วก็ใช้สำหรับพระราชพิธีรัฐพิธี
ก็หญ้ามันจะพังก็พังสิถ้าคุณไม่ต้องการให้หญ้าพังเนี่ยสนามศุภก็ดี
ครับ
สนามราชมังคลาที่เตะฟุตบอลก็ดี
อย่าให้มันเตะ
ก็ อย่าให้มันเตะเอาไว้ดู
<laughs> เดี๋ยวหญ้าพัง
กลัวหญ้าพัง <laughs> พังเนี่ยนะเราก็มีฤดูกาลในการที่ให้หญ้ามันฟื้นฟู
แล้วสนามกว้างเรากันเป็นโซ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 นแบ่งได้
ใช่แล้วแล้วเราสามารถจะวางแผนตอนนี้ยังไม่มีร้านที่มาขายว่าว
ครับ
สามารถจะวางระบบระเบียบแล้วคุณรู้ไหมว่า ถ้าที่สนามหลวงเนี่ย
ครับ
มันมีคนไร้บ้าน คือคนที่ไม่มีบ้านจะอาศัย
คนร่อนเร่
คนล่อนเล่ร่อนเล่หรือบางทีเขาเรียกคนไร้บ้าน
ใช่มี
อาศัยซุกหัวนอน
ครับ
แล้วก็เป็นที่ที่ช่วยชาวบ้านไว้ได้เยอะ
ครับ
แต่ที่น่าประทับใจวัฒนธรรมของคนไร้บ้านนั้นมีสิ่งหนึ่งน่าประทับใจ
อะไรครับอาจารย์
มันมีงานศึกษาวิจัยไปแอบดูคนนอนที่ท้องสนามหลวง
ครับ
ปรากฏว่าเขาหันหัวไปทิศเดียวกันหมดเลย
ทิศไหน
ทิศวัดพระแก้วกับวัดกับพระบรมมหาราชวัง
อ๋อ คือเขาแสดงความเคารพเหรออาจารย์
มันบอกถึงวัฒนธรรมที่เขารู้จักที่ต่ำที่สูงรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ครับ ครับ
งดงามมาก
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ
มันเป็นการผสมผสานใช่ไหม
ใช่
การใช้ทรัพยากร
ก็คือสนามหลวง
ครับ
ที่เป็นพื้นที่
แล้วก็เป็นการประสานวัฒนธรรม
ครับ
ทั้งสถาบันกษัตริย์
ครับ
สามัญชนราช
ราชการสามัญชน
ทุกอย่างผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วมันทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยได้ใกล้ชิดผูกพันซึ่งกันและกัน
ครับถ้าอย่างนั้น เราก็คลายปมนี้ไป
ครับ
กรุงเทพมหานครจะทำอย่างไรเราก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปเพราะว่าสนามหลวงมันน่าจะเป็นของทุกคนไม่ใช่ของกรุงเทพมหานคร
ครับ เหมือนที่มันเคยเป็นมา
ครับ